สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดท อาการป่วยคุณยายจ้ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลใหญ่อยู่จ้ะ มีพี่น้องทางอำเภอน้ำยืนมาเยี่ยม มีป้ามีลุง ลุงป้าน้าอาล่ะจ้ะเพิ่นมาเยี่ยม คนก็หลายค่ะพี่น้องรถจอด นี่คือวัดสารพัดนึกจ้ะ วัดข้างโรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่เมืองอุบลเฮา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จ้ะ กลางคืนแม่ต้อยก็อยู่กับพ่อสองคนเฝ้ายาย นอนอยู่นี่แหละพี่น้องกางมุ้งนอนจ้ะ ถ้าสิไปเช่าห้องอยู่ก็คืนละ400ห้องแอร์ห้องพัดลมก็300ก็บ่ไหวเนาะจะเอาเงินไป ซื้อกินดีกว่า คุณยายก็อาการดีขึ้นแล้วล่ะจ้ะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ทางโรงพยาบาลเดชเพิ่นส่งมาคือเลาบ่ไหวแล้วนะพี่น้องต้องฟอกอย่างเดียวเลา เป็นไตระยะสุดท้ายจ้ะ มาฮอดหมอเพิ่นก็ฟอกเลือดให้แล้วก็ ซื่นขึ้นเลยทันตาจ้ะ แล้วก็ มื้อนี้ก็ฟอกอีก สิได้ฟอกอีก4 ชั่วโมง มาหลายคนอยู่จ้ะเต็มรถพู้นล่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทาง YouTube นำพี่น้องทาง Facebook นำ ที่ให้กำลังใจคุณยายเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ ก็อ่านคอมเมนต์ให้ยายฟังอยู่เพิ่นก็ยิ้มว่ามีลูกหลาน ทาง YouTube ทาง Facebook ให้กำลังใจก็ดีใจจ้ะ คนป่วยถ้ามีกำลังใจก็ฟื้นตัวเร็วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ละพวก มาหน้า
มากินข้าวจ้ะพี่น้อง มาเยี่ยมคนป่วย กินตำบักหุ่งใส่คลิป บ่กินโซ่เบิ่งยาย
กินโซ่ตัวกันยังไม่ได้กินโซ่ให้คลิปให้
เออ คนป่วยอาการดีขึ้นคนมาเยี่ยมก็ดีใจกินข้าวแซ่บ แซ่บบ่ล่ะ
แบบอร่อย
แซ่บบ่ล่ะ
อร่อยเลย
อร่อยเลยอย่าตัวได้ <laughs> เออ มีอั่วกบ อั่วกบตำบักหุ่ง นึ่งไข่ลาบสุกต้มก้อยพี่น้อง
จะมันเขียดนะ
กบกบ
ใส่กบ ใส่กบโอ้คุณบอก
เอามามา
เข้าไปเข้าไปไปกินบ่ยาย
เนี่ยบ่เรือเนี่ยหา
พี่วงกินข้าว
นี่บ่ล่ะ ที่บัวกบ
อั่วกบเป็นตาแสบกว่าหมู่อยู่
กบหน่อยเลย
เขามาจากน้ำยืนเขามากัน100 กว่าโลพี่น้อง มาฮอดโรงพยาบาล ใหญ่ในเมือง พี่น้องก็มาเยี่ยมซุมื้อจ้ะ มาหาหมู่ทางหน้ากลางคืนก็ บ่อึดหมู่นอนดอก
เมื่อกี้นี่บ่ต่อยหวนเลย คือหัวมันเสร็จเอ้าเขากินโซ่พี่มือเลย
ยายต้นเพิ่นกินโซ่แล้ว อันแผนกถามข่าวแผนกหาเห็ดก่อน เห็ดออกหลายบ่พี่นาง สิออกโรงพยาบาลนี่ล่ะสิพาพี่น้องเฮาไปขึ้นภูหาเห็ดให้ยายต้นพา
หลายหลาย บ่ทันหลายปานใดดอกยามันกำลังออกมันเป็นเห็ดบดดินกับเห็ดน้ำโงก
บ่ เออเห็ดละโงกเนาะ เดี๋ยวออกโรงพยาบาลก่อนพี่น้องพ้อกัน อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ได้ออกแล้วจ้ะ
เห็ดกำลังออกน้ำโงกกำลังออกเดี๋ยวนี้
ที่ลงคลิปไปก็คือคลิปที่ถ่ายไว้ก่อนที่ยายบ่สำบายเด้อจ้ะเด้อก็สิทยอยลงให้พี่น้องเราเบิ่งเพราะว่ายายเลาไคแหน่แล้วก็ บ่ค่อยได้เฝ้าแล้วจ้ะเขาให้เฝ้าเป็นเวลา ก็สิมีเวลามาลงคลิปให้พี่น้องเราเบิ่ง ก้อยบ่
แล้วก้อยก้อยแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เออมากินข้าวต่างถิ่นมากินข้าวนอกบ้านแม่เฮาแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บตรงมะฮุ่งหลาย
เออ
ตัวกันตัวกัน
กินปูสาดกินกับเพื่อนแล้วพี่น้องนี่
ว่ากินบ่ได้
กินอยู่นี่นอนอยู่นี่ <laughs>
มันแซ่บกว่าสิว่าแซ่บก็เนาะ แซ่บที่ว่าแซ่บแต่ผลก้อยอ่ะ
ใส่ละพ่อใหญ่แหน่น แซ่บบ่พ่อ
ครับ
บ่ <laughs>
ถามสื่อ
การซื้อเลยยกมือ สดเบิ่ง
ต้มแซ่บบัด
แม่แสนแล้วมาโรงพยาบาลแล้วกินข้าวแซ่บอยู่ดอกบ่ถามแล้วดอกยาย <laughs> กินข้าวนำคนป่วยก็แซ่บเด้นั่นเออ
เราว่าแซ่บอยู่แต่ว่าเราเก่งหัวว่าใส่หัวอย่างเดียว
ก็ แซ่บบ่แซ่บเลาสิตั๋วอั่นพี่น้องเรานะเลาส่ายหัวอย่างเดียวยายสั่น <laughs>
คือว่าถามลูกอีสิงแม่ยายแสนเฮ็ดจังไดแกงหัว
อืม
อันลงคลิปไปพอลงคลิปไปเฮ็ดลุงท่านว่า อยากเด้เฮ้ยคือสิแซ่บเพิ่นว่า
อืม
คือบอกว่าไก่ไปเงิน แม่ผมชอบมาก กูแบบนี้บ่
คิดฮอดสวนก็ปานนั้น <laughs> สวนเหี่ยวเบิดแล้วบ่จักผักหญ้าก็ได้ ฝนตกบ่แม่บ้านเรา ตกแต่มื้
ตกแต่มือพุ่นล่ะ
อมานอนได้คืนที่สองพู้นเนาะ
ปล่อย ร้านเราบอก
อืมกับปูหัง
ปล่อยร้านเราบอกกับปู่
อืมเลี้ยงกะปูบ่เออเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเราเบิ่ง
ปล่อยปู
แม่ลินเพิ่นอันเลี้ยงกะปูนำ เป็นจั่งใดแหน่น้อพี่น้อง FC สำบายดีซุคนบ่น้อจ้ะ คิดฮอดอยู่เด้อมีแต่ ลงคลิปไปก็คอมเมนต์มาหาว่าคิดฮอด
แหกหน้า
ก็สิทยอยลงคลิปมื้อละคลิปละคลิปคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิอัปเดตอาการยายนำให้ฟังนำ
จัง
ช่วงนี้ก็สิทยอยลงคลิปเก่าที่ถ่ายไว้ก่อนหน้า นี้ให้เบิ่งคือว่าล่ะพี่น้อง
แม่จะครับ
บ่เสียวยับลาบแดงไปให้
ฟอกเลือดแล้วเลาก็กินข้าวได้ปกติแล้วล่ะ นั่งก็ได้ แต่ว่าย่างบ่ทันได้ดอกจ้ะ เพราะว่าเลายังบ่ทันมีแรงปานใด
นั่ง
อยู่กับตาสองคน ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเดชพู้นล่ะนะ เสื้อเขียวๆนะ พ่อใหญ่
นั่งไหนไป
เอิ้นลูกหลานกินข้าวนำแหน่พ่อ
มากินข้าวเด้อ
มีแต่คนส่งกำลังใจมาให้ยายให้เซาไวๆเด้อว่าซั่น ขอบคุณเพิ่นแหน่ ให้พรลูกหลานแหน่
ขอบคุณครับ ลืมมาย่างเด้อ
เออ
เออ ถึงมาลำจ้ะ
ป่วยก็สิ
เออ
ช่วงเศร้าแล้วล่ะ เศร้าแล้วล่ะ
เศร้าแล้ว
ให้ยายเว้า ให้พรลูกหลานนั่น ให้ยายเว้าดีกว่า
อยู่ดีมีแฮง ให้อายุมั่นขวัญยืนลูกเอ้ย
เออ
แต่แม่มาอย่างยังมือมาได้
เออ
หอดกัน
เออ คิดฮอด
มา มากินข้าว
เออ
คิดฮอด เพราะว่าสิตกกามื้อนี้บ่ได้ตก บ่อยมา
ให้แม่เฮามายังมาแต่เช้า
เออ
บายลืม แม่แสนนำมากินข้าวซื่อๆเด้อ
บ่ ยายแสนผู้ไปสอนดีๆแล้วพี่น้อง
ยังก็มีแต่ว่ามากินข้าว
เรากินข้าวแซ่บ เราแข็งแรงอยู่ดอก
กำลังแซ่บ ด้วยบางหันก็โซ่เนี่ยนะ
ด้วยบางหันก็โซ่กัน
พ่อใหญ่ใส่ขายของอยู่บ้าน ให้ผู้หนึ่งหาเงินนะพี่น้อง ต่อไปต้องได้ใช้เงินอย่างหนัก เพราะว่าฟอกแต่ละเทื่อก็เทื่อละ 1,500 อาทิตย์หนึ่งก็สองสามเทื่อ สิมาเฝ้านำกันสองคนก็บ่ได้ ให้ผู้หนึ่งหาเงินถ่าอยู่บ้าน
หยังล่ะลูกหล่ะ โทรมาหาแม่หยัง
กินข้าวบีม
แม่โทรไปว่าแม่มึงเติมเงินให้แม่แล้วบ่ แม่เฮ็ดหยังบ่ได้
เบิ่งรอบ ได้อาศัยบารมีบุญ เพิ่งใบบุญวัดนี่ล่ะพี่น้อง นอนมาเที่ยวใดก็ได้ แต่กี้ก็เห็นแต่หมู่เพิ่น ก็ยังว่าเว้าว่าแต่กี้เห็นแต่หมู่เพิ่นพายแพมเพิร์สแหม มาพ้อเจ้าของบาดนี้
หืม
พายขึ้นพายลง ยามมื้อเช้าเพิ่นให้เยี่ยมเวลาตี 5 ฮอด 7 โมง ก็ต้องฟ้าวขึ้นไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้แม่นะจ๊ะพี่น้อง
เที่ยงยังสิได้ขึ้น
เพิ่นก็ไล่ลงมาบัดนี้ก็ยามเที่ยงฮอดบ่าย 2 เพิ่นก็ให้ขึ้นไปเยี่ยมอีกจ้ะ ก็ไปเช็ดโตให้ลาวอีก
น้อยๆ ก็เป็นหน้า
เขาก็ไล่ลงมาก็ฮอด
บ่
ฮอด 4 บ่าย 4 โมงแลง ฮอด 6 โมงแลงก็จั่งได้ขึ้นไปอีกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไป เพิ่นบ่ให้เฝ้า เพราะว่าไปก็ไปเกะกะเพิ่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นดูแลรักษาคนป่วยก็ยาก
เฮียนกู
เพิ่นก็เลยให้เยี่ยมเป็นเวลาจ้ะ
เพิ่นสิสั่งเฮ็ดอีกบ่
มื้อใดสิไปหาเห็ดอีกแผนกหาเห็ด
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ ตาถ้าตาเราอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ติล่ะเพราะว่าเราบ่รู้เปลี่ยนผ้าอ้อมผ้าแพมเพิร์สให้แม่
เติมเงินให้กูไว้เด้อกูเฮ็ดหยังบ่ได้
ถ้าออกโรงพยาบาลก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งไปแม่ต้อยก็สิถ่าย
อืม
อัปเดตเกี่ยวกับอยู่โรงพยาบาลนี่ล่ะให้เบิ่งนำแหน่กับคลิปเก่าที่ถ่ายไว้ก่อนที่ยายบ่สำบายลงนำแหน่จ้ะ พอหายคิดฮอดกัน ช่วงก่อนหน้านี้ต้องดูแลใกล้ชิดจ้ะพี่น้องเลยบ่มีเวลาฮอดสิตอบคอมเมนต์ อาการยายดีขึ้นแล้ว
แม่ซื้อลอตเตอรี่พุ่นเอาออกอ่างงูก่อนพุ่น
โอ้ ปาดจักล้านละนี่
อุ้ยหลายล้านอยู่เลย
โอ้ โอ้คนละโตได้3 ล้านหนึ่งข้อยสิได้12 ล้านอยู่นี่
2935เพิ่นซื้อ
อืม
คันถือก็ถือใบหนึ่งจังซั่นนะ
อืม
ซื้อใบหนึงก็เอามันก็คุ้ม
เพิ่นซื้อสุด 3 ล้านเด้
3 ล้านมันดีเนี่ย6
บ่แม่น6 ล้านพู้น
6 ล้านนะเนาะเดี๋ยวนี้
ล้าน 6 ล้านนั่นเนาะใบหนึง
แซ่บบ่ล่ะลูกเบส มาเด้อกินข้าวนำกันทางนั้นนั่น พี่น้องทางบุญทลีกเพิ่นก็มาเยี่ยมคนป่วยคือกัน มาฮอดทางนี้บ่อึดพี่น้องดอกจ้ะ ทางหลังอันเอื้อยเพิ่นอยู่ไสเนาะนี่ อยู่หัวตะพานบ่ อยู่หัวตะพานอยู่อำนาจก็มีพี่น้องอยู่ยโสก็มีจ้ะ หลายมาทั่วทีปบ่โลด มาโฮมอยู่โรงพยาบาลใหญ่เฮาพี่เมืองอุบลจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้า ขอบคุณที่ ให้กำลังใจยายคุณยายก็ดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะให้ได้กำลังใจจากลูกหลานพี่น้องเฮาทาง YouTube ทาง Facebook แหน่ทางบ้านแหน่หลายทางเฮ็ดให้คุณยายอาการดีขึ้น
บ่เล่นเฟซบุ๊กเด้อกูบ่ฮู้เล่นนำเด้อเฟซบุ๊ก
ก็ขอบคุณอีหลีจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า